เบอร์สิบสอง ปึ๊บ เรียบร้อย นี้แล้วกันง่ายหน่อย ชึบ โอ้โห นี่นะ ออก ออกมาทางแหวนนะครับ ตั้งดูสิ อ่ามีอยู่ ดูชัดๆ โยกซะหน่อย อ่าเช็ด นะครับโคลนมันเยอะเช็ดก่อนเปิดเดี๋ยวมันจะ มีฝุ่นลงไป เช็ดซะหน่อย นะครับ โอเค ช่วงนี้หน้าฝนนะสกปรกมันก็จะเยอะๆนะ นะครับไล่หรือว่าไล่อากาศ น้ำมันเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าโอเคอยู่เหลืออยู่ เดี๋ยวเราก็จะตั้งนะครับยี่สิบสี่เหมือนเดิม เออ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ โอเค เราก็จะสวม <laughs> เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เสร็จแล้วเราก็เช็ด นะครับเช็ดให้สะอาด เช็ดนะครับ ไม่ให้มันมีอะไรเจือปนนะ นั้นก็เอามือหมุน นั้นก็ ใช้ตัวนี้ ขัน โอเค เดี๋ยวรอบนี้เราจะใช้ SK Zinc นะครับ เอ็ม เก้า นะเป็นสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ แกะตีนก่อนนะครับ แบบนี้เลย แกะส้ม ปึ๊บ นะ ก็ ตัวนี้ก็มีรีวิวแล้วนะครับไปดูกันได้นะเดี๋ยวผมจะเปิด โอ้แน่นกันเลย ต้องกลัวอากาศเข้าเลย ซีลแน่นมาก นะครับนี่มีซีลอีกชั้นหนึ่งนะครับแบบนี้ นะ ซีลแบบ จุกๆเลย ซีลถือว่าผ่านนะผมให้ผ่านถือว่าดีเลยการซีลเขา เดี๋ยวเราจะแบ่งออกสองร้อยนะครับ เพราะว่ารถใช้แปดร้อย มิลลิลิตร สองร้อย อันนี้ โอเค แล้วค่อยเติมนะครับเดี๋ยวมันจะล้นออก เหลืองใสเลยนะใสๆไปเลย ถือว่าดีเลย โอเค ต่อมานะครับเฟืองท้าย เดี๋ยวเรา ทำความสะอาดก่อน มีสกปรกติดอยู่นะครับก็เช็ดซะหน่อย อืมดูดิอย่างดำ กระไรอยู่ นะครับ ไขตัวเติมก่อน นะ โอเค เติม แนะนำให้รถเอียงอยู่นะครับน้ำมันจะได้ไหลออกเยอะๆ โอเคนะ ต่อไปก็ ตัว ท้าย ตั้งรถตรง นะ เดี๋ยวนะ ตัวยาวอยู่ข้างล่างนะครับตัวยาว เข้าไปใช้มือก่อน นะ โอเค ขัน ใช้ยี่สิบนิวตันนะครับถ้าใครจะใช้ ประแจนิวตัน โอเค ตรงนี้เราจะทำการเติม หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นะครับโดยใช้น้ำมันเครื่องเมื่อกี้นะครับ มันเหลือนะครับ เราก็นำมาเติม สำหรับมอเตอร์ไซค์เฟืองท้ายไม่มีอะไรนะครับเป็นแค่เฟืองเฉยๆนะครับใช้น้ำมันเครื่องเติมได้นะครับแต่รถยนต์ไม่ได้นะครับรถยนต์ไม่ได้ อันนี้ก็ ใช้ได้ตามปกตินะครับ เกรดสูงกว่าน้ำมันเฟือง อีกนะครับ น้ำมันเฟืองส่วนใหญ่เป็นน้ำมันแร่กับ น้ำมันกึ่งสังเคราะห์นะครับที่เขาขายกัน ตัวนี้จะคุณภาพสูงกว่านะ บางคนอาจจะเติมได้เหรอครับเติมได้ครับ ในเล่มก็มีบอกนะครับแต่ไม่ใช่เล่ม Honda นะเล่ม เล่มซ่อมนะครับ ซึ่งผมเองก็ใช้มานานมากแล้ว หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ โอเค อย่าลืมใส่แหวนทองแดงคืนด้วยนะครับ โอเค เรียบร้อย